สวัสดีสวัสดีพี่น้องยินดีตอนเหับเข้าสู่สองแหล่สาวเหล่าศูนย์หนึ่งน้อพี่น้องมื้อนี้สะกคอมพันจิลงมาหาสล่เนาะเพิ่นส่วนใหนสล่พาเพิ่นไปตลาดเสาเนาะทุกคนพาเพิ่นไปเลาะซื้อเครื่องก่อนส่วนนี้สละไมีแต่งานเลาะกับเลาะมีแต่คนส่วนใหนพาไปหันไปนี่มาเลาะทุ่งกระหลาะบ้านได้ทุกคนมาเลาะบ้านกระหลาะในเมืองโดนแล้วเนาะที่ทุกคนบ่ได้เห็นสะคอมมื้อนี้เพิ่นวางเพิ่นก็เลย มาส่วนสแสและผาไปหล่อตลาดเนาะ,ะแะสแลกผืนผ้าเพิ่นไปจะหน่อยเพิ่นสิลงมาสู่เนาะอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วมานั่งถ่าเพิ่นทุกคนขอแหงเด้เดๆเจ็บซุกห้ากะแหงเจ็บซุกนะพี่น้องหลายคนกะคิดหอดซับาบข้อมเนาะแสแลกเขาเลยสิมาทายคลิปให้เบิ่งอีกอย่าพาเบื่อกนันเนาะพี่น้อ <c oughs> งมิได้คลิปไปหลอกกับหลอกมาเลาะลทงก็เลาะลบ้านมาเลาะบ้านก็เลาะในเมือง อย่าเผาเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้สแลนางทถาสักคอมีนอเนเพิ่นว่าอีกจักหน่อยสิลงมา่วสูพิ่นว่ามีเอฟซีจมฮาขีดฮอดเพิ่นไล้สแลกและลสิมมาไายให้เบิง่งเนาะพาเพิ่นไปรอตลาดก่อนหมู่ว่าเพิ่นสิซื้อ,อยังสแลนบ่บ่มียังแจกได้เนาะเพราะว่าเฮาไปรอเลยเลยอือพี่น้องอาควงมาได้เจ็บบวานสแะแลนสิเอิญมาเซ็ฮีไก่นะพี่น้อง พี่น้องอื่นคือกันนี่บอกมัน,นเป็นกันกินเพชรกับทีมงานจำโบเมนะือนั้นกินเพชรกับมูส้มจำโบกินเพชรล้ำแล้วโพล่ขึ้นน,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 นี่ลลพี่น้องเป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้นมันโพล่ค่ะกระแตได้ยินเสียงรถเลยพี่น้อ,องโบแมนขึ้นมาสักครักมาแล้วยังโบแมนเนาะเสียงรถเด็กน้อยก็จ,จะจีไปห้องเียนนี่ ใช่ซากามีจังน้อยเนาะมาแล้วพี่น้องมาแล้วอะไรเดื่อบวันนี้เป็นชีกับคืบได้นี้พี่น้อง ทางลัดซอกแซกสอแสกแซกเน่จังน้อยเนาะเส้นทางมากอะเดี๋ยวะห้าสิบห้าล้อเนาะให้แต่อยไปซื้อเขาจีก่อนบอนกอออได้ได้เอาห้า,าหล้อมาอ๋อมันจะไปซื้อบอ่ได้ได้จำโบกกระซังพึ่งกันเนาะทุกคนเขาจีเวียงฝาทุกคนลอ่อเด้อมันสั้ตะกอนเบงซิพาลอเบิงเซพาตะกอนกันนะพ่อ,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 อกระเทินมา,ออนมาเป็นเหล่าให้มทัวร์ซะพรวนกับเจสแหละทีมแฟนแมนยู ภาษิสิิปนะไม่งเป็นกีปเป็นตานะแลมีแงหนึ่งกีบอเดียว่ตนล้วไม่กนเลเะอย่าถาเลยไมใช่มาฉันม่ชอบหนีกีป รูลามาเหารูลามาเหามานี่แบบนี้มันหน่อยเลยมันดีบนยายเล้พรมค่ะมันยาวมันุี้พวกเขาหนาขาดแล้วนะะแทลยี่องคันโอ้โหจักคอมันกะเราอยางมันโคงนดีกบว่าเป็นผนีว่ธนาเนาะมีสเลได้กิบ กา่ห้าสักคองผนิบเป็นนี่นสไลกเห็นมันเป็นตะแฟนอนเนห้าจหัวนทุกคนเลยมาเสือนี่เป็นแนวเป็นตะแาแเลยประกับพว่วงกระเจนํเนาะต่ยัดูเด่เสียกับปริทานะทุกคนอ้าวกตาย มันเป็นตะแพง่อย่ได้คู่กระตานเป็นตะแพงมึงนั่นเป็นกรซ่อนไปไปใจขึ้นขี้ยะลายสุดแล้วกลับไปต่อเนาะทุกคนโอสุดมันจะสุดเป็นตะแพรสวยสุวันสิมาหล่อไอ้เสือนะวันถะเขามาขอ้ยจัดเต้นเด้พ่วงกับแจสแลมันขาดเนาะทุกคนอยางไรเวลามันเฮียอะไรมันสีหาบมเห็นเนาะ ส่วงกับเจ็ดเลยนี่ใส่แบบนี้ขาดแอลไปโลดวะไปผีเ hmm. ป nah ็นแค่ค่ะเออแมนแล้วเด็บอลกระเจาะมาเกิมไม่ได้รูเป็นตะแพง่เนี่้เสือไหมไปเป็นงานได้เสือไหม ปน,นี่สูตรง,งามทันมาหารเสือผ้าด้อยากได้แฟนตะคขามอ่ะหลอ หลอไปเรอมาสักข้อมันจะได้เสือแล้วทนกคนเลยะบทท้ายเนาะตอนอาจจะแก้เผือนี่โงงละวนเสือก็้องสสอมเอามาหล่อโซนนี้โซนอาหารโซนหมักไม้นี่เ้าเปียกค่ะไปถ้าหลากินเขาเนี่ยสั่งกินับเปียกไปมาเมืองก็ยังกินเปียกตเก่าเนทุกคนเดกเสียงค่ะ ก็ะพรเป็นฐานแล้วน่น,นีแล้วเฮ้ยเอาไปเอาคบเปียนน้ำโต๊าด้วยเอาคบเปียนน้ำโต้สอ,องถ้วย ใส่ฟังกับเปีนเยน้ำต๊ะไปแล้วเป็นแบบนี่เขาเนี่ย,ออยเบกี้ขาวช่บบอกพี่น้องคิียซะแหล่ะนะป้ามันต้องหาผ่านเพราะมันแปดสิบบาทน้นสหหาพันได้กนสหาพันกี่แปดสิบบาทนะได้ป่ะกว่าและกว่าบอกเอาเงินถืนได้ประมาณ <laughs> อกนนี่คุกคนววงกระแจกระซิบข3 0สามสิบบาทประมาณห้าส <Yeah. S 1> like ิบหกสิบหกสบาทเนาะหกสิบบาทประมาณเงินเินีบเนาะประมาณหกสิบนี่แหละทุกคนเป็นได้คสื่อเลยเอฟจมกินหอเจ้าของมันตาคาร์คาวาซห่อโมนินะ เป็นวางเบียางงานเนาะแต่ละมื่อไปเห็เบียรเห็งานคือกันลวายู่าเานมีเบียเนี้ยอคาิดกันคิสต์ไเอจะว่างจะอบคสตยคสตเสียตรงนี้เลยบรรดาวัสดุสื่อไม่แน่เหมือนกันราอสราลส่ีเป็นาแฟจะทนสตรลอนี่พี่น้องตอนนี้เาก็ได้มาแล้วน้องเาตาม 600000โตคือว่า่วยจับยวอนโตเนาะทั้งค่ายเจลิมหวยแเนาะบบสมัยเดิม6000

แตบะแบุมาไหมเยมๆจับไวพัดลมนหอเนาจอมีแฟนสิ้เป็นจังได้บวลอยข้เพีเฟสแสนสิบล้านแมงดีอะแมงดีอ่ะเออคือนี่เ้าคนมาปุงกินนข้กินรสก็ ซา,ออาคุยหนึ่งตาคกินธรรมดาลแล้วจะรับสูก,กรุนเพราะว่ามันนัอย,อยู่แล้วนะนนีมาแค่นี้ก็ิะดีเลยิสอายอนซีมาซีกิมา

对，你五折，五五折嘛。嗯嗯 อาไทยนี่ควจะกินสีรายเต่อไปนี่ควสกินสีรายจัลย,ยกินตอเปียกแล้วสักความึงจะมาสื้อเสื้อแบบนอซื้อ,อประเด็ด้วกคนมีมลายไม่ทางปะเด็กตามประเด็เดแค่ ก็เดี๋ยวตอนกับแี่น่ะทุกคนเพือยากสีอยากโทอมาสิไม่มีมากปไปไปเอาปรท่า <c ười> <c ười> จักเสน้น <c ười> จักเสน้นบ้าหล่อต่อไปเนาะทุกคนส่วนไฟค่ะทานกันไงน ข,อขอ้กขาเทียมอมไง้อ,อ,งอมแดง้อมแค่เทียมเขาได้ดไสเสื่อหาผันก็ได้ไดเลยหา,าพันชิพันก็จัคล้ายหายยี่ดอกพอตรงเลยไม่สื่อว่ากินเป็นตีสารไกลยคลย้า,ายเป็นรปเรื่องชิบเรี่วเดเองยี เดือนหนาเนี่ยเดือนหนานะครับมีบุญสมเหตุอะไรทุกคนมันผิดไปมีเงินถ้าหนูพึ่มีบุญตลอดได้ทุกกันทุกคนตลอดเพราะเพียงแต่ว่ามีเงินมาหากซื้อแล้วมากซื้อย่าไม่ก็คนที่หลอคนที่หลอกเค้นคนที่หลอกเค้นกันไม่ซื้อแรกกันไม่ซื้ออยาตลาดแล้วไม่ซื้อซอยบาตอีดกว่าอุดนนท์แน่ สิผานบบบได้ไรได้เฮ้เอาน้ำส่นเอาเอาเงินคือยังบัรอะไรอยเ้ดสิมัเล่นซึ้เล่นเนาะอ่ามาลอสนโดยโดยไม่รู้อะไรกนนะเร็ยปลาไหลเฮ้ยปลาไหลเลยโอ้ยเรีปลาไหลปสดบาาเนี่ยพ่คะาค้าบักลิ้มไม้ ีค่อพี่าจารย์ายหอยค่ะใี่้งายเมาแล้วไม่ามนาเาอยไปนเองามัป่าเห็ดเล็กทุกคนคายเขื่อนเห็เลกไปกเด้อรับประกันงาน แล้วแหไปทางไหนทางไหนก็ไปจนมันสุดมันสมใจอยากรอเราเกิว่าถ้าอิจฉาเล่น ม่สรทั้มก็ได้ก็อสื่อจ็คโลอันโลนึงบ่เดอร์โล่เธอไดฮะหาเชฟ โอมน้คยเช้าคไปนบ้านดลยส่ง้านนีมึงโหลด้วยกระจาิอ่หทุกคนซีบอย่างเดียวก็พอตีเอิ่มแล้วกระจาอซีกระจาซีมากก็ซอยางอยวอิ่มแลลวเอา่ก็อิ่มแล้วมือหนาขอจิ้มว่าซี่ยได้มือกคระจาอซีมอย่างนี้เนาะทุกคนมันวานอ่ะฮุบฮุบหอบ

ติดติดแล้วทุกคนที่ซอยซอยมันจะเตดแล้วปะก็ลองมาบฝูงเตดที่สาวเตดแหละมี่ก่อยพองเนี่ยก็จะค้ายก่อยเนาะมีปู่ของทุกคนก็จะคล้ายรอรอรอ จีเรียยว่าตอนนีสแงกันนั่งขาคนร้ายเราคนไปยืนยืนกันขาไม่ได้เลยยืนมันก็สับประว่าิคิวมันยาวคนร้ายเนาเขาจีเที่ยงฟ้าแต่แกเนาะ